สูจิบัตรประเทศไทยกันเนาะ
ไม่มีใครดูเลยเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน100 เมตรหญิงนะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น2พวกมีชุด A แล้วก็ชุด B นะคะ ตัวเต็งอยู่ 3 4 5 นะคะ 3 4 5 6 7 8 ตัวเต็งก็จะมี On-Uma Chattha นะคะ และ Suphanich Poolkerd ลู่ On-Uma Chattha ลู่3 ลู่4 Suphanich Poolkerd ค่ะ ลู่5ตอนนี้นักกีฬาก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะออกตัวกันอยู่นะคะ รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ซึ่งจะแบ่งรอบชิงเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นชุด A แล้วก็ชุด B ค่ะ สำหรับตอนนี้ที่กำลังอยู่หลังบอกก็คือเป็นชุด A นะคะ ตัวเต็งอยู่ 3 4 5 นะคะ ปณิตาปินชัยจะอยู่พวกที่2ค่ะ ชุด B ค่ะ ชุด A จะมีตัวเต็งก็คือลู่3ค่ะ On-Uma Chattha แล้วก็ลู่4 Suphanich Poolkerd นะคะ ซึ่งในรอบคัดเวลาที่1ก็คือที่มาก็คือเป็นของ On-Uma Chattha ลู่3ค่ะ ก็คือตัวเต็งในวันนี้นะคะสำหรับการแข่งขันวันนี้นะคะ รอบชิงก็คือเราจะแบ่งเป็น2พวกค่ะ คือชุด A แล้วก็ชุด B นะคะ ชุด A ก็คือจะเป็นพวกที่qualify เวลามาในรอบแรก เวลาดีที่สุดก็จะมาอยู่ในชุด A นะคะ
ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันรายการที่ 109 วิ่งระยะทาง 100 เมตร ประชาชนหญิงรอบชิงชนะเลิศ A นักกีฬาที่เข้าแข่งขัน ช่องวิ่งที่ 1 หมายเลข 578 ธัญลักษณ์เพชรรัก
แอดมินตื่นเต้นแทนค่ะ
จากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง ช่องวิ่งที่ 2 หมายเลข 568 สุวิมล สะเทียนทอง จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ช่องวิ่งที่ 3 หมายเลข 511 On-Uma Chattha มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ช่องวิ่งที่ 4 หมายเลข
อนุมานะคะตัวเต็งค่ะ
537 Suphanich Poolkerd สโมสรทหารอากาศ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเต็งอีกหนึ่งตัวนะคะ
ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 547 บุษรา ซอดประเสริฐ จากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง
สำหรับใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะคะ
ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 538 สุการดาเพชรรักษาสโมสรทหารอากาศ
เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยของเรานะคะ
ช่องวิ่งที่ 7 หมายเลข 523 มนัสดา สารมโน จากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง และช่องวิ่งที่ 8 หมายเลข 543 กนกวรรณ ค่ากระโทกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
มินจะขอยืน แอมเขาตื่นเต้นจนขาสั่น ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าที่กันแล้วนะคะ จับตาดูลู่3ลู่4นะคะ นี่ก็คือ ตัว นักกีฬาก็กำลัง อบอุ่นร่างกายนะคะ เพื่อเตรียม ออกบล็อก อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้รับชมรอบชิงกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็ร่วมพูดคุยกันได้นะคะสำหรับแชมป์ในปีนี้จะวิ่งเวลาเท่าไหร่กันก็สามารถทายผลมาได้เลยนะคะ แอมไปกดแชร์ดิ แอมต้องพิมพ์ว่า Thailand Athletic ท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะคะ อันบนอะใช่ปะ
มีแต่ Athletic Thailand
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ปะวะ
ตัวเอง
เออใช่
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี้ ยังไม่ได้กดถูกใจอะ
อืม
Thailand Athletic ลองพิมพ์ Thailand ก่อน หรือเปล่าวะ มันจำไม่ได้
Thailand Athletic
ใช่ไหม เออใช่ใช่นั่นแหละ เข้าที่แล้วนะคะ ผู้ชม ใครจะเป็นแชมป์ ของรายการนี้นะคะ คนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะคะเดี๋ยวจบจากผู้หญิงเราก็จะไลฟ์ผู้ชายต่อนะคะ ใบพันแข่งต่อจากผู้หญิงค่ะรายการถัดไปนะคะ ออกตัวไปแล้วค่ะ ตอนนี้อนุมานำอยู่นะคะ โอ้ แอดมินไม่ได้ถ่ายหน้าเส้นอะ ใครเข้าไม่หรือนั่น
เขาวิ่งกันสองคนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราซูมเวลา 12:00 เวลาจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ลมแรงมากนะคะ ลมน่าจะบวก2เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะคะว่า ใครเข้าที่1อย่างเป็นทางการนะคะ ที่1เวลาอยู่ที่ 12:23 ค่ะ ใบพันจะแข่งต่อจากผู้หญิงนะคะ ตอนนี้จะเป็น ทีชุด A แข่งไปแล้วตอนนี้จะเป็นชุด B ค่ะที่จะแข่งต่อจาก ชุด A นะคะ
นี่ห้องน้ำอยู่นี่ครับนี่ ห้องน้ำคนพิการเห็นไหมป้ายกระจกเลยนะ สีเขียวนะอันนี้ไม่ใช่ห้องที่ภูผาเดินเข้าไปไม่ใช่นะครับ ถัดหลังภูผาไปมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงแล้วก็
เดี๋ยวรอเวลาสักครู่นะคะ
นี่ก็มีห้องน้ำ รถ
แอดมินมีกล้องตัวเดียวนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเจนตรงเข้าเส้นชัยเท่าไหร่ เพราะว่าแอดมินอยู่ตรงกลาง On Uma เข้านะคะ เมื่อกี้จะเป็น On Uma เข้าที่1ค่ะ ที่2จะเป็นสุพนิช ปุณเกิดนะคะ
เดี๋ยว
เฮ้ยถูว่ะ
ที่3เป็น
ถู
สุการดาค่ะ ที่4เป็นบุษรารอดประเสริฐนะคะ เฮ้ย ออยตึงเหรอ ออยหายออยหน้าตึง
น่าจะตึงแล้วแหละ บอกแล้วว่าไม่ให้เท บอกให้รักษาตัว
บุษราที่4ที่5ใครอ่ะ
ห้าใครวะ
ก็เวลาที่1 2 3ออกมาแล้วนะคะ ที่1จะเป็น On Uma เชษฐาค่ะ ที่2เป็นสุพนิช พูลเกิดนะคะ แล้วก็ที่3เป็นสุการดาเพชรรักษาค่ะ สำหรับวันนี้คนที่ได้แชมป์ก็คือ On Uma เชษฐานะคะ อะไรนะ
ห้า
ไม่รู้จักอ่ะ
อยู่สบายจะตาย
รายการแข่งขันต่อไปจะเป็นชุด B นะคะ
บ้านเละ
คือต้องอธิบายไว้ก่อนว่าการแข่งขันในวันนี้นะคะ
อยู่บ้านเละ
ก็คือนักวิ่งทุกคนเนี่ยจะต้องวิ่ง2รอบ ก็คือรอบรอง รอบรองกับรอบชิงนะคะ ซึ่งเวลาดีที่สุดก็จะเข้าไปอยู่ในชุด A เมื่อกี้ค่ะส่วนชุด B ก็คือจะเป็น
ลำดับต่อไปยังคงเป็นการแข่งขันในรายการที่ 109 นะคะ
ชุดที่เวลา
วิ่งระยะทาง 100 เมตรประชาชนหญิงรอบชิงชนะเลิศ
รองลงมาจากชุด A นะคะ
B นักกีฬาที่เข้าแข่งขันช่องวิ่งที่ 3 หมายเลข
ปณิตาจะอยู่ชุดนี้นะคะ
504 ปณิตาปินชัย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่องวิ่งที่ 4 หมายเลข 549 ปนัดดาสิงแสง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครราชสีมา ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 505 การทิกาชูจันทร์ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 514 กฤษณากล้าจริง โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ 8 หมายเลข 512 ณัชยา ชาวผักปัง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครราชสีมาค่ะ
ช่วง ไม่มี คน เที่ยว เจอ ส่งเบียร์ เมาทุกวัน ก็คือโควิดเขาก็คือปิด ไอ้ร้านทุกร้านที่เขาขายอะไรทุกอย่างเขา ก็ปิด ต้องปิดไม่ให้จะ
ออกตัวไปแล้วนะคะ เอื้อ น่าจะบูมแหละ ปณิตาปินชัยน่าจะเข้าในชุด B นะคะ เดี๋ยวรอเวลาอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
รอบชิงสองพวก ชิงสองพวกครับ
12:06 เวลาขึ้นมาที่1เป็น 12:67 นะคะ
การปิดจ็อบคนงานคือการส่งคนไข้ แบบไม่ต้องใช้ใบส่งตัวจากโรงพยาบาล ดี ทีเอ การปิดจ็อบคนงาน คือการส่งของคนไข้ แบบไม่ต้องใช้ใบส่งตัว และรถโรงพยาบาล ดีทีเอ กลับบ้านกัน ไปบุกเบิก
ปณิตาปินชัยนะคะ เข้าที่1ค่ะ ที่2จะเป็น อ๋อ แอดมินมองไม่เห็น เดี๋ยวจะพักไลฟ์สักครู่นะคะ เดี๋ยว จะมาไลฟ์ผู้ชายต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้ชายก็กำลังเดินเข้าสนามกันแล้วค่ะ สำหรับใครที่กำลังรอดูใบพันอยู่นะคะ ใบพันเฉาก๊วยนะคะ ก็คือจะแข่งในรายการต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอพักไลฟ์สักครู่ค่ะ อีก5นาทีเดี๋ยวมาต่อใหม่ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ